จะแห่ลำโพงแก้บนก็จะเข้าเป็นงวดที่ 4 ได้ไหมนะครับ งวดแรก 16 ตุลาเข้า 28 งวดต่อมา 9 ไอ้ 49 เข้าทั้งเลขรูดเลขเจาะแล้วก็เม็ดเดียว งวดเมื่อกี้ก็มาแค่รูด 6 6 มา 2 ตัว งวดนี้นะครับ 1 ตุลาต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน แล้วก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้สติวิจารณญาณอาจารย์ไม่รู้ว่าออกอะไรนะครับ เป็นเพียงการเดากันทายว่าแค่นั้น วันนี้อาจารย์พามาชมนะอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตครับนะครับ นี่ทุกคนถ้าใครมาเนี่ยบ่อน้ำปู่อนันต์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่จะเห็นต้นมะขามยักษ์ มะขามยักษ์นี่100 ปีนะครับ ที่เป็นทรงเกี้ยวเหมือนพญานาคใช่ไหม หลายคนคงคุ้นชินกับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีน้องจุกนะครับ น้องจุกน้องกุมารี น้องกุมารีเขาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย มีน้องจุกน้องกุมารีนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ เนี่ยเป็นบริเวณนะครับ แล้วก็เจ้าแม่ไทรทองอยู่ตรงนั้นต้นทีนี้อาจารย์สังเกตนะครับ ว่าเห็นอะไรมาขึ้นนะครับ ปรากฏว่านะครับ ทุกคนโอ้พูดแล้วขนลุกลูกน้องไปหมดแล้วเหลืออยู่คนเดียว นี่ครับ มีโพนปลวกขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เป็นโพนใหญ่เลยเนี่ย ขึ้นเต็มเลยนะครับ ในต้นมะขามขึ้นเองนะครับ ไม่รู้มายังไง ขึ้นเองที่ต้นมะขามยักษ์100 ปีของเรานะครับเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนมาลูบแป้งละพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเดี๋ยวที่พาขอโศกขอลาภนะผู้ใดเบิ่งอยู่กับฝากกดไลค์กดแชร์บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนมื้อนี้ลงมารับลูกศิษย์ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาไหว้ปู่ด้วยเดี๋ยวจะพาลูบแป้งลูบหยังวันหลังเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับ เป็นเรื่องที่ แปลกดีนะครับ แปลกดีอาจจะขึ้นทั่วไปตามท่าตามธรรมชาติก็ปลวกมันก็ขึ้นของมันอยู่แล้วแต่ว่า อันนี้ถ้าตามความเชื่อเราก็คิดว่า ต้องมาขอโชคขอลาภครับเฮาเป็นไซส์สื่อเนาะเอาเป็นไซส์นี่ อ่ะใช้สติวิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคน วันนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะพูดเรื่องเลขธูปด้วย แล้วก็เลขชุดของเราด้วยนะครับ เรื่องจริงก็คือในวันนี้เนี่ย วันที่ชีวิตเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลง เหมือนดวงอาทิตย์แหละครับ ขึ้นได้ก็ลงได้ ลงได้ ลงได้ก็ขึ้นได้เหมือนเดิมนะครับ ลงได้ก็ขึ้นได้เหมือนเดิม นะฮะมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าปู่คัดคนจริง ๆ ก็คือเราจะได้รู้ในวันที่เราหมดผลประโยชน์ ใครที่อยู่ข้างเราบางคนเนี่ย ตอนผมดังๆเนี่ยหูกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ประจำ โอ้ยพอเวลาผมกระแส drop ลงเพราะผมอยากให้มัน drop ลงเนี่ย ทำเหมือนไม่รู้จักผมก็มีนะครับเนี่ยคือการคัดคนครับ ฉะนั้นคนแบบนี้เขาจะมองว่าคบกันแค่ตอนที่มีผลประโยชน์พอไม่มีผลประโยชน์เนี่ยก็ทำไม่รู้จักกันต่างจากบางคนครับ จะดังไม่ดังครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อาจารย์อยู่ตลอดเวลา ทักทายถามข่าวเป็นห่วง ติดตามอยู่ตลอด ต้องขอบคุณจากใจ ถึงผมจะ ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ปู่ก็เห็นครับขอให้คนเหล่านี้ในวันที่ผมอ่อนแอยังอยู่เคียงข้างผมในวันที่ผมกลับมาแข็งแกร่งพวกพี่ก็ควรได้รับในสิ่งที่พวกพี่ซื่อสัตย์ต่อใจตัวเองมาตลอดขอบคุณมากๆครับตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วลงมารับลูกศิษย์ทุกวันนะครับช่วงนี้ก็จะไม่ได้รับแค่วันที่2ที่3ที่4ตุลานะครับนอกนั้นก็รับปกติครับวันที่1ก็จะมาลุ้นหวยที่ ตรงปู่องค์ดำนะครับมาลุ้นลอตเตอรี่ จะแห่ลำโพงแก้บนก็จะเข้าเป็นงวดที่4ได้ไหมนะครับงวดแรก16ตุลาเข้า28งวดต่อมา9ไอ้49เข้าทั้งเลขรูดเลขเจาะแล้วก็เม็ดเดียวงวดเมื่อกี้ก็มาแค่รูด6 6มา2ตัวงวดนี้นะครับ1ตุลาต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแล้วก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้สติวิจารณญาณอาจารย์ไม่รู้ว่าออกอะไรนะครับเป็นเพียงการเดากันทายว่าแค่นั้นนะครับก็1ตุลา2567นะครับซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ขอให้มีเลข2ซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ขอให้มีเลข2นะครับ28 25 58แล้วก็23ครับฟังอีกครั้งครับ28 25 58แล้วก็23ครับ3ตัวท้ายนะครับของลอตเตอรี่นะครับ285 283 285 283เม็ดเดียวตัวเดียวเลย2882ครับ ส่วนธูปปู่ที่จุดได้นะครับแอบใบ้นิดนึง664เราจะตีเป็น664 694หรือ624อะไรก็ได้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครยังมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่ออนอตครับใกล้ๆกันครับกับธรรมอุทยานห่างกันไม่ถึง30กิโลครับของหลวงปู่ศิลานะครับเนาะไปนะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังมาหาอาจารย์ก็มาได้เลย
แต่ว่างวดนี้รัฐบาลผมบอกเลยว่ามันสิมีเลขที่มันแบบว่า มันเป็นเลขที่มันแบบม้ามืด บอกมือนี่ละแล้วก็สิบอกให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ไปจิ้มไว้มันสิมีเลขม้ามืดอยู่โตหนึ่งอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วกดหนึ่งอ่ะวันส่วนรอบนี้นะรัฐบาลผมให้3กับ8ผมก็ยังยืนยันนอนยันนะว่ารอบนี้ผมชอบ3แล้วเลขธูปผมไปจุดนะครับถ้าใครไม่ได้ดูไลฟ์สดผมเพิ่งไปเมื่อวานนะครับเลขธูปผม มันมี2ตัวอีกแล้วนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมี2ตัวและปรากฏว่าเลขธูปมันเป็นเลขดังก็คือเลข3993เป็นเลขอายุของพี่อ๋อมนะครับอ๋อมอรรคพันธ์นมาศที่เสียชีวิตดาราที่เสียชีวิตแล้วก็เป็น เลขของเลขเป็นเลขคนดังของท่านหนึ่งนะครับไม่ขอพูดแล้วกันนะครับก็แม่พี่ก็รู้อยู่นะว่าเป็นเลขของใครนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกแต่ปรากฏว่าเลขธูปเรามันไปตรงกับเลขดังนะครับแต่ผมก็ เนี่ย เขียนให้นะครับตามดวงใครดวงมันนะครับ ตัวสุดท้ายถ้าถามว่าผมเห็นเป็นตัวไหน ผมเห็นเป็น3นะครับ93แล้วก็เดี๋ยวผมซูมให้ดูตัวนี้ผมเห็นเป็น3แล้วแต่ดวงใครดวงมันแต่ผมบอกในไลฟ์สดว่า3 2ตัวมันอาจจะเป็น3 2ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น8ก็ได้เพราะว่า8กับ3ตัวเดียวกันผมก็เลยจับให้เป็น9 3 3แล้วก็9 3 8บางคนว่ามันมาจากไหนมันมาจากตรงนี้นะครับ9 3 3แล้วก็9 3 8 9 3 3 3แล้วก็38ส่วนเลขกันก็คืออาจจะกลับหัว63แล้วก็98ก็คือเลขแผง32ก็คือ32ตัวโอเคนะครับตามนี้เด้อ เพราะว่า93นี่มันเป็นเลขดังมากแต่ ถ้า93ซื้อไม่ได้เราซื้อ36โอเคนะครับนี่อันนี้คือเลขชุด3กับ8นะครับผมเขียนให้ตัวใหญ่เลยเห็นไหมรอบนี้8กับ3นี่ต้องซื้อนะซื้อได้ไหมยังซื้อได้ไหมครับ83แล้วก็38แล้วก็ตัวรองยังมี32 36 80 86 038 730แล้วก็583มักแหงมี30แล้วก็86ระวัง93แล้วก็89ถ้า83ซื้อไม่ได้ไอ้9 39ซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อ มีแค่นี้ผมฟัน3รอบนี้ครับ ไทย นี่ อันนี้ผมปล่อยให้ตั้งแต่18แล้วแต่มันจะมีเลขเหนือความคาดหมาย รอบนี้นะเลขที่น่ากลัวนะวันอังคารเนี่ย มันจะมีเลขตัวหนึ่งนะที่ให้ระวังไว้ก็คือเลข0เลข0นะครับ เลข0ครับ ชอบไหมชอบ0ไหมรอบนี้ชอบ0ไหม ตอนแรกผมว่าซิไว้เอาไว้เซอร์ไพรส์วันอังคาร แต่ว่ารอบนี้นะ0นะที่ผมเจาะให้จะมี30แล้วก็มี80แต่ว่าตัวที่ เด็ดกว่านั่นนะผมให้ละกันผมให้เมื่อนี้แหละ0ครับ รอบนี้นี่0 0 0น่าซิเด่น0นี่ ให้ระวังเลข90มักไหมมักบอมักบอ ชอบไหมครับให้ระวังเลข0นะซื้อจัดลอตเตอรี่ไว้90แล้วก็09จัดไว้สักหนึ่งชุดนะครับ สักหนึ่งใบนะครับว่ากันไป อ่ะ เลข0นะเลข0นะ9009ชอบไหม นี่รู้ปกติแล้วนี่ลอตเตอรี่สุดท้ายในรอบนี้ซื้อหลายซื้อหลายแห่ หลายแห่งว่าเลย เห็นว่าซิมีแต่83 83นี่หลายแห่งเพราะว่างวดนี้บอกแล้วว่ามาก83 39ซื้อไม่ได้ก็ซื้อ36 63แล้วก็ซื้อ38แล้วก็83เนาะ แล้วอันนี้ โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วขอให้เราโชคดี ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกัน รัฐบาลรอบนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 3 นะครับ เน้นไปที่ 30 นะครับ 38 นะครับ เน้นไปที่ 30 83 แล้วก็ 86 นะครับ เม็ดเดียวให้ 038 นะครับ ส่วนเลขระวังรอบนี้ให้ระวังเลข 0 นะครับ แล้วก็จัดลอตเตอรี่ 0990 ไว้นะครับ ถ้ากลัวกลับหัวก็ซื้อ 0660 แต่เน้นไปที่ 0990 รอบนี้คิดว่าน่าจะมี 0 ถ้า 0 มานะครับ ก็ไปซื้อไว้นะครับ 30 นะครับ แล้วก็ 90 นะครับ ขอให้โชคดี ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกัน สุดท้ายขอบคุณคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็แยกย้ายไปกินข้าวกิน